โอ้ เกือบลามเข้าบ้านเนาะ อันนี้เป๋นไอ้
อันนี้แน่ คนอัน เดี๋ยวเฒ่าเปิ้นก็เฝ้าอยู่นี่แน่ คนบังเอิญ
แก๊สล่ะ
ครับ เปิ้นเอาแก๊สวางไว้แล้วก็พอดีว่าน่าจะฮั่วครับ แล้วก็มาโดนกับหมู่ระบบไฟฟ้าตี้วางอยู่บนโต๊ะครับ เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้ครับ
อ๋อ ถังแก๊สนี่นะ
ครับ เปิ้นวางถังแก๊สไว้ใกล้ครับ สายน่าจะฮั่วครับ
อ๋อ แล้วมันมีระบบไฟระบบหยังอะเนาะ
ครับ ระบบไฟแบตเตอรี่ เกี่ยวกับแผงไฟฟ้าอย่างนี้ครับ อยู่ที่นี่หมดเลยครับ ยังบ่ได้รับกับเทื่อนี้ ยังบ่ได้รับกับเทื่อนี้
แผงโซลาร์เซลล์
ตั้งไหนไงก็ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ มันประหยัดไฟอยู่ห้อง
แล้วแต่เฮาต้องการแก้พลังงานจะได้ เอาทำน้ำ
เอาอีก
เลี้ยงปลาคาร์ฟ
อ๋อ
แต่ปลาคาร์ฟต๋ายหมดแล้ว เลี้ยง
ครับ
จัดแล้ว อยู่ตี้เฮาบอกนั่นเอง แผงเฮาก็ซื้อต๋ามขนาดวัดของปั๊มน้ำมันกัน
ครับ อ๋อ ใช่
บ่ให้ผู้นี้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 แม่จั๊วะ ปส ของเขาหรือไม่ ก็แล้วไปเนาะ เขาก็แจ้งมาตาม ว.0 ผมก็ต่ออย่างเงี้ย ว.2
เนี่ยนะ
จะซื้อกั๋น
นั่นแหละ
ของดีๆ ถูกๆ เป๋นประโยชน์อย่างเงี้ย
เป๋นว่าไปที่อย่างก็ 285 เหรอ
นี่ตะเนี่ยนะ
เอ้า
หนึ่ง สอง สาม
เหตุก๋ารณ์
กี่โมงนะ เหตุเกิด
เหตุเกิดเหรอ ประมาณเท่าไหร่นะ 6 โมงกว่าๆ
ประมาณ 6 โมงเนาะ
พี่ก็บ่ได้ดูเวลา
คือไอ้ไม้หันนี่ไฟลุกหรือยังหรือว่าไง
ลุกเรียบร้อยละ
อ๋อ ลุกเรียบร้อยแล้ว ไหม้ ไหม้เหรอ ไหม้เหรอ
ไหม้ ไหม้
ปี้ได้ถ่ายรูปขณะเกิดเหตุไหมเหรอ
มี บ่มี แต่ถ่ายก็ฮะ ตกอกตกใจ๋ก็จ้วยกั๋นดับเพลิงกั๋นไว้เนี่ย
ไหนต้นเพลิงคิดว่ามันอยู่ไหน
ต้นเพลิงคือไปทิ้งแล้ว
อ๋อ ไปทิ้งทำไม อ๋อ แป๋งถมกำบ่รอ
อ๋อ ตั้งอยู่นี่เนาะ นึ่งตึงวันตึงวัน
นึ่งครั้งเลยแหละ
แค่ถังใหญ่ก่อ ถัง 15 ลิตร เออ 15
15 โล
15 โล
15 โล เออ เอาไป โอ้ กว่า
ไอ้เครื่องนี่
ถังลม
ถังลม
จับมือเลย
หมื่นเนาะ
เออเนาะ เออ ตีง่ายๆ นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ
แสนพอดีก็เพื่อเขาเอาเงินมาช่วย
มีประกันนะ
ถังดับเพลิงเนี่ยเขาวางไว้จะได้กั๋นนะครับ
อบต. ไว้หื้อหลายดีกว่า
ครับ ไว้หื้อบ้านหลาย
อ๋อ ถัง
เอามาขายก็
หันละ
กันไงลูก
ยกมาเลย
หันมันน่ะ
คนเฒ่าอะนะ
เออ ถังแก๊สอยู่ไหนเอาเนี่ย
ต่อสายน้ำ
สามถัง ถังน้อย
ใช้ได้มาไว้ครับ
ถังแก๊สเนี่ยนะครับ
เจ้า
เป๋นประโยชน์ต่อชุมชนนะครับเนาะ
เจ้าเนาะ
ถ้าบ่มีถังแก๊สเนาะ จะเป๋นจะไดพ่องนี่
มันก็บ่ตันนะเนาะ
แล้วเปิ้นเอามาหื้อ หื้อไหน หื้อแถวนี้แม่นก่อ
อบต. นี่เจ้า ไปอบรมมา
อ๋อ
อบรม ก็เลยเปิ้นเอามาหื้อมาไว้เจ้า
ก็เลยจ้วยได้นักเนาะ
เจ้า นี่ไปอบรมมาก็เลยเอาถังมาไว้
โอ้ ตั๋วน้อย ตั๋วน้อยกี่ขวบ
ลักๆ ก็คือ โอ้ ไฟไหม้แล้ว
อนุบาลอะ
รอบนั้นมันไหม้เนี่ยมาได้
รอบนั้นมันไหม้
เอาแต่หื้อเอาตรงกั๋น 300,000 นะ
30,000 30,000
เอาแต่
เตาไอ้เนี่ยถังเนี่ย ถังลมเนี่ยมันหมื่นไปแล้วอีกอะ เอาเตาตรง
อันนั้นมีของไหมพี่
ไปเติมใหม่ เอาเก่าออกแล้วก็เติมใหม่
ถังนี่ใส่กัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ